สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ชาแนลนะคะ วันนี้พี่น้อง วันนี้จะพามาทำทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่เนาะค่ะเนาะ คุณแม่จะเป็นคนเฮ็ด
เอายอคือเผ็ด
เอาย่าเฮ็ดตั้งแต่ดูคุณแม่
บ่
คุณแม่ฝีมือชั้นเลิศโลดเนาะค่ะเนาะ เป็นอย่างไรแม่ อ๋อนี่คือปลาเขาซื้อปลานิ่นมาก ซื้อปลานิ่นมากเขาต้มแล้วเรียบร้อยแม่เอามาปั่นแล้วเรียบร้อยตอนนี้เขากำลังต้มตีนไก่พี่น้อง ตีนไก่ตีนไก่นะจ๊ะว่าใส่ตีนไก่น้ำ
อู้ น่ากินมาก
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่เออห่อนห่อนห่อน
อันนี้ยังปั้นอีกไหม
ปลานิ่นปลานิ่น
อันนี้ปลานิ่นปั้นต้มแล้วปั้นเนื้อเนื้อปลานิลนะครับ
เอาหมอตัวนั้นนะ
ไม่แต่ไม่แต่ปลาเนี่ยใส่ยังอยู่อีกอยู่บัดนี้ ไม่แต่ไม่แต่ปลานิ่น
ขิง กระส่ายปั่นกระส่าย
อ๋อ
ปั่นกระส่ายแล้วก็เอาปลาลงปั่น
อืม
เอาใส่ไฟ
อ๋อเสร็จแล้วนะคะ
เอาใส่ละกล้องกะทิปานมา
ปั่นเสร็จแล้วเราก็สิใส่ ใส่กะทิได้บัดนี้
อย่าเอาลงเบิดเลยเอาลงนิดหน่อยเดียวเดียว
ชื่อว่าตุ่มสิ
เดี๋ยวพอกินได้พี่น้องมาเคยเฮ็ดมันจะแม่เฮ็ดแม่เฮ็ดแซ่บแซ่บ ไม่หน่อยบ่แม่
ใส่นิดหน่อย
ว่าพ่อให้แมวใช่เหรอ
เอาน้ำยาหน่อย
ใส่กะทิ อันนี้คือปลาที่เขาปั่นแล้วเรียบร้อย
ใส่พริกแกง
พริกแกงไต่บ่
อืม
อันนี้ได้อะไรบ้าง
ใส่เขียวจังหน่อย
มาดูใกล้ๆ ใส่พริกแกงเนี่ยเรียบร้อยนะพี่น้อง
เดี๋ยวมาคน
แล้วหน้าจอมอง
นั่นเดี๋ยวยืดถ้วย
คนยังไงล่ะ
แตก แตก
ไม่เคยเห็นได้พี่น้อง <laughs> พี่จะไม่อยากเห็นอะไรกิน
อืม
เอาไป
กลาง
กลางมัน เขาก็จะเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวข้นให้มันหอมหอมลงไปนะพี่น้อง
ยิงหน่อย
โทษนะคะ เขาก็จะเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว เครื่องแกง เครื่องแกงปักใต้นะพี่น้องแซ่บเผ็ดสะใจโรดเครื่องแกงปักใต้ นี่ถ้าเราจะต้มโดนเติมให้มันแบบเปื่อยไปละ ห่อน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  เออห่อนห่อนห่อน เอาไปได้ไหมนั่น สวัสดีครับ
ขึ้นด่วน
คนอ้วนหนาใหญ่หนาเต็มกล่องเมื่อเลย
อืม
ไม่
ซิมอย่างน้อยไม่ใหญ่วัน
ขอแต่เงินเบิดมือ
ขอเงินไปยัง ปิดประตูบ้านนั่นน่ะลูก
หลักไว้เลย
มาซิมขอเงินไม่ใหญ่พี่น้องเป็นอย่างบุนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวตะเกาเพิ่นนี่
ซื้อลำโพง
กินก๋วยเตี๋ยวตะเกาเพิ่นนี่ อืมคนแล้วโบบโบบแล้ว มากันเทศกันเนาะแม่
อืม เดี๋ยวจังขึ้นมา
อืม
เดี๋ยว
อืมก็บอกพี่น้องกดโบบโบบโบบโบแล้ว อืมเริ่มมีกลิ่นหอม
เริ่มฝดแล้ว
เริ่มกดโบบแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอม ผู้ใดได้ชิมฝีมือแม่นี่ เลิศเร่อ perfect รอพี่น้องผู้ใดได้ชิมนี่จะแบบว่าแซ่บแซ่บแซ่บเป็นสี่รอด ชัยโรงนะทีนี้ อืมอันนี้คือปลานิ่นเข้า
ต้มมาบด
จะเอามาต้ม
โอ้เละเต็มเลย
ต้มแล้วเขาก็จะเอามาบดใส่กับทรายเนาะพี่น้อง
เอาน้ำมาใส่มากันนะมัน
ฮะ มาลงเหรอ
จังมันบ่เนียนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่มน้ำก่อนนะคะ
บ่ใส่เลย
เอาอยู่ยัง
แก้วนี้ได้ยังบ่
ฮะ
เอาโลดพอแล้ว
โอ้เปล่า อืมซ้ำนี่ก็หอมเหรอ
คลิปเรียวๆนะฮะไม่ต้องตัดยังมากมายไปหรอก
คั่วก็จะหอมแน่จักหน่อย
ครับผมกับครัวนะธรรมดา
<laughs> เพราะว่ามันเป็นคั่วแล้วแบบมันหอม
บ่คือของนอนไปเลยเด้
ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวลมจะมาเขามันเหมือนปะ
บ่บ่
ถ้าลมเขา ต่อแก๊สเดี๋ยวไฟมันมาแห้ง อืมใกล้จะได้กินแล้วหอมห่วยห่วย
แจ่มเหม็นบ่แห้ง
เอาแม่ก็มาใส่แกน
เปลี่ยนเตาไปหน่อย
โอ้ยได้ใส่รถไปเลย
ไม่ทันใจ
ระบบ
ปืนยิ่งจะเอาไปใส่
ระบบใหม่ นี่
มันมาละ
นี่อันนี้มันต้องท่านใจห่อนท่านใจรวดพี่น้อง
มันทันใจ
ข้าวเดียวแล้ว
โคตรโบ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 ข้าวเดียวนี่เห็นว่าเอาลงมาห่อนละดิ โคตรเดียว เร็วกว่ากันครับอันนี้ไม่เป็นไม่อยากขันหรอมั้ง
หัวอันนี้คืออะไร
อืมแบบหอมแหละพี่น้องหอมห่วยห่วย
ไปเอาใบมะกรูดเลย
เดี๋ยวกด ที่แน่นี่
ใช้ไม่จาน
ข้าวน้ำแข็งบอก
เออใช่แล้ว
พี่น้องว่าเบอร์หน้าตา
โอ
แล้วเราก็จะใส่
้
เอากิน
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นลอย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 ลูกชิ้นลอยลงลงเลงเลง มันจะแซ่บน่ากิน โอ้ กินจะแซ่บค่ะพี่น้อง แล้วก็จะปรุงรสนะคะนะคะ
ผงนัว
แบบเป็นได้แซ่บเนี่ย อืมคิดอยากแล้ว ได้ไหลแล้ว
อยากไปกินนี่หรอกกำลังเฮ็ดอยู่
<laughs> หอมห่วยห่วยแล้วน้ำลายไหลแล้ว เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากชิม ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ฝีมือแม่ต้อม เชิญได้ที่บ้านสวนนิรุยนะคะยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงรสปรุงรสโอ้เขาใส่ซอนหอมน้ำบ่
ไหนด้วย
อืมพี่น้องมา หน้าตาห้อมจะน่ารับประทานแล้ว เดือดหอมหอมหอม
ผมห่วยแล้ว
เยี่ยมเลยนะ
ตอนถาม ยังยังใส่เลย
เยอะบ่ มีข้าวต้มเปรี้ยวๆมาให้กินมาได้เราว่าดีเขาแล้ว วันนี้มาเป็นลูกมือ ถ้าเป็นลูกมือได้บ่เป็นคนเฮ็ด เออหอนหอนหอน ใครอยากชิมฝีมือแม่ต้อมเชิญได้นะคะบ้านสวนยินดีต้อนรับจ้า
ถ้าพี่น้องว่าอยากเสี่ยมไอ้ฝีมือคุณเจ้าล่ะ
ไว้ <laughs> เอาไม่ถึงหัวกันเดียว
ทอดไข่ก็อยากกินด้วยน่ะ
ได้อยู่
ได้เยอะเยอะ
แต่มองหุ้งกับเป็นอยู่
อ่า
แต่รู้ว่าจะกินได้บ่
ต้ม โอ้ตำได้เยอะดีนะมั้งหัวกินเลยป่ะตำตำอีกเรื่องนึงกินอีกเรื่องนึง
ก็ตำกินอยู่เทื่อนึงสองเทื่อนี่ล่ะกระแซ่บอยู่ได้อล่ะ
บ่ กระเสียบอยู่เอาเฮ็ดนี่เมื่อไหร่เฮ็ดอิหยังก็เผ็ดพริกแกงบ่ ก็เฮ็ดอยู่นี่ก็แซ่บเลยล่ะ
เออห่อนห่อนห่อน
เจ้าพัดแบบตัวพัดน่ะแซ่บอยู่
หมูผัดพริกแกงนะบ่
เออเนื้อซะเราหมูล่ะหมูหมูนี่
เขาเฮ็ดอีกที่หลังแอง มีหมูอยู่บ่
หมูเราจะซื้อ
เออมีหมูได้มันนี้ โอ้ร้อนมากเลยนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวเบิ่งตีนไก่ก่อนพี่น้องตีนไก่สุกแล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ตีนไก่ห่อหนอมาต้มต่างหากก่อนเพราะว่ามันจะได้ไปเปื่อยแล้วพี่น้องมันก็จะได้กินง่ายเลย
เออเปื่อยแล้ว
แม่นจ้ะน่าจะเปื่อยแล้วล่ะมัน
มีเปอร์เซ็นต์เปื่อยแล้ว
ไข่ลงเลง
ลองเลยเอาลองตังลง
พอแล้ววันมา
อ่ะตักให้
แล้วมาใส่พวกนี้นะคะ เขาลงทุนมาเพราะว่าเขาอยากกินไว้ ตีนไก่ใส่ด้วยจ้า น้ำยาตีนไก่แซ่บๆ ไม่กี่มากคืออย่างนี้พี่น้องขนมจีนข้าวปุ้นมาข้าวปุ้นคือคุณยายแต่คุณยายพามา เริ่มจะหอมเริ่มจะหอม เดี๋ยวจักหน่อยก็เสียไปกินอ่างได้บัดนี้
ลองผมให้ชัดๆ
เดี๋ยวเรามารอรุ้นตอนทำเสร็จว่ามันจะน่าจะรับประทานมากขนาดไหนนะคะ
เอาอันฟางปิดไว้หรือยังมะกรูด
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องว่าเบิ่งหน้าตา
ว้า
กะทิเอาไว้ด้วยหนาให้ยังเนี่ย
ย
มันจังมัน
มันจะจะมั่นดีบอก
มัน
มันจังบ่แตก
อืมพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ
เพราะกะทิมันจังบ่แตกมันจังมันดี
อื
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณขอบคุณโอ้
ม
คุณน้ำซั่วว่ะเฮ้ย
สวย น้ำสวยขอบคุณน้ำซั่วเพราะว่า
เอาน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิตีนไก่พี่น้องขอบคุณน้ำซั่วเพราะว่า เมื่อกี้ล่ะพี่น้อง
ปิดเลยบัดปิดแก๊สเลย
อื
อืม
เพราะว่ากะทิมันจังบ่แตกมันจังมัน
ม พี่น้องเนี่ยล่ะ ปาดพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ปาดเบิ่งไก่
อื
อื
ม ทางกินมันตั้งไว้กันดู
ม
เออ
ตีนไก่เน้นๆตีนไก่เน้นๆพี่น้องเด็กๆมักตีนไก่ป้าดเมื่อกี้ล่ะไปวันนี้เข้าไปกินอ่างได้บ้าง
ขนาดผู้ไทยไล่เลย
ป้าดเบิ่งป้าด มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันอะไรใส่
กินอ่างได้บัดนี้ เสร็จแล้วนะคะนะคะ ปาด ตีนไก่เน้นๆเมื่อกี้ล่ะพี่น้อง อ๋อ
โอ้ยน้ำลายแตก
อืม เฮ็ดเองกินเองโอ้บ่ได้เฮ็ดแม่แม่เฮ็ด
มาลูกมาแม่มากินข้าวมากินปุ่นอีหลานเสีย
โอ้ผิด ใส่บักพริก
กินข้าวปุ่น
ยังบาดแล้ว
เอา อย่างนั้น
กินก็หนัก
ขอบคุณ
ที่ได้มา
อืมพี่น้องเบิ้ง ป้าดเป็นได้กินเป็นได้แซ่บมากเลยบัดนี้ ป้าดพุ่นถ้าเงินกินก่อนแล้วพุ่นว่าสนใจอีหยังแล้ว
ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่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 
อ๋อ
มาแม่มาสิมากินนะลูก
ล้วน
อะไรจ้า
น้องเกี่ยวว่าแม่เสื้อ
อ่ะอ่ะ
เออ
เอาคือสีล่ำคือสีอารมณ์ดีค่ะแกสวัสดีค่ะก่อน
เออ แล้วล่ะ
อืมพี่น้อง ได้แตกกับได้แตก
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวชิมก่อน ชิมก่อนชิมก่อนมาเด้อจ้ามาเด้อผู้ใดพากินข้าวมาเด้อมาเด้อ
อืม
มีแฟไอมี เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นยังก็บอกพี่น้องฟังกันดู
พี่นางบอกว่าให้
เห็น
ทำน้ำยาไอ้น้ำยาตีนไก่ให้พี่กินโชยพี่เบิ่งแนวมาสั่นทำแล้วนะจ๊ะเนี่ยตามคำเรียกร้อง
เนี่ย อยากกินตีนไก่
เอาไหมไม่รู้
อยากกินตีนไก่
โอ้ย ป้าด
ความเต้นไก่ไก่
ไม่แม่บ่เลย
ล้วน
บอกของแม่
เออ
ของมาขี่รถแต่พักเนี่ยเนาะนี่เห็น
ได้ล่ะ บอกของแม่ได้ล่ะพี่น้องสิควัดได้บ่ล่ะแม่นี่
ค่อยกินค่อยคนไปแล้ว
อ่าเพิ่นสิคนได้บ่ล่ะนี่
ก็กิน
ป้าดพี่น้องเบิ่ง จานนี้ให้เท่าไหร่ จานนี้ให้เท่าไหร่เดี๋ยวมา
ห้าสิบบาท
ผู้ใดอยากชิมมาชิมรสชาติเด้อพี่น้องแซ่บถึกใจอีหลี
ใครอยากได้บัว
อืมแซ่บยืนยันเลยว่ากินโชว์ให้จานนี้ลูก เมื่อวานกินโชว์แล้วแม่เมื่อวานกินโชว์เด้อ
เนี่ยใส่คำใหญ่ๆนี่
อืม
นี่หำเหรอ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ ยก็กินข้ามแดงเลยอ่ะแซ่บปะลูก
อะไรยาย
สุดยอด
แซ่บมากมากี่ว่าอยากกินตีนไก่มาสั่น
เอาเด้ ตีนไก่นี่ตีนดิ
ทำไมคนบุกตัว
ไม่เอาหนาจ้ะ จะแซ่บปะ
กินตีนไก่
สำหรับคลิปนี้ก็ ผมมีอย่างหลายพี่น้องมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนตีนไก่เนาะจ้ะเนาะมากินน่ากินโชว์ด้วยวันนี้เนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้เวลาสิกินแล้วได้บันจะสิล่าพี่น้องได้บันนี้สิล่าพี่น้องได้บันนี้
ตีนไก่กะ ตีนไก่กะ
เดี๋ยวได้จ้ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แต่ลวดผู้ใดล่ะเดี๋ยวผู้ว่า
เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะ
ตำรวจนะ
เดี๋ยวผู้ว่าน้ำแข็งไหม
ตำรวจนะ
เดี๋ยวนี้ให้คุณยายก่อน
เด้อครับตีนไก่ตีนใหญ่ๆใส่เข้าปาก
อ๋อ
อ
อายายมาเอา
ื
ยายยางแก้วสอนนะยายใช่ล่ะ
ม
ที่ฉันเห็นล่ะตักส่วนให้แล้ว
แทบหลายแทบหลาย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลากกันลากกัน
กินมากินกันสร้างแล้ว
พี่น้องอยากนั่งไปไลฟ์ก็นี้
พี่น้องที่อยากนั่นเป็นไรก็หนีนะเดียวสิบบาท
พี่ทวงอยู่อันนั้นน้ำมาได้ทันอยาก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
หัวเจ้าไปแล้ว
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทาง
แฟนแฟนเพจโอ้เจ้า
โอ๊ตยาวแฟนเพจด้วยนะคะแล้วก็ช่องอะไรนะช่องแม่ยุ้ยอ่ะ
ชาแน ล ฟัง
นี่ลุย
นี่ด้วยพน้าก็บาแล้วนะ
โอ้
เอ้ย บ่ลืมมึงเชื่อเบานะบ่ลืมมึงเชื่อ
มาลืมบาด้านหน้าแจ็คเสียมาเด้อมาเด้อสปอนเซอร์บ้าวด้านหน้า
มาแล้วหน้าเนี่ยมา
สำหรับคลิปนี้ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวนะคะเนาะได้มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาในครอบครัว
เอาไปพี่มากมากมา
เป็นความสุขที่ทุกคน
คือว่านั่งตอนนั้นให้แม่นั่งตอนนั้น
เรียกร้องและสรรหาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กล่าวไปซ้ำนี้สักก่อนนะคะลานะคะลาแน่
บ๊ายบาย แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ